สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนี่ครับ มาเบิ้งนะครับฉากนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมฤดูกาลนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แสงสีเสียงอลังการมากนะครับ จอ แอล อี ดี นี่ผมว่าบัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นละครับพุ่นละครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พี่น้อง
ค่ะมาเบิ่งน้ำกัน
ครับพุ่นนะแม่พี่น้องคักบ่ปะนี่
ปานว่าอยู่ในแบบ
เหมือนคอนเสิร์ตเลยครับ เหมือนคอนเสิร์ตอ่า ดังๆเลยนะพี่น้องพูดนะอ๋อพี่น้อง ลงทุนบ่หน่อยนะพี่น้อง ปีนี้ แสงสีเสียงเนี่ยอลังการบักคักซูมให้เบิ่งพี่ให้พี่น้องเบิ่งพิษนะครับเออพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องนี่แหละครับผมผู้ใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเข้ากลุ่มปิดนะครับผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงเข้ากลุ่มปิดเด้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมป๊าดพี่น้องเบิ่งครับแสงสีเสียงนะครับอลังการแฮงครับพี่น้อง
หายใจบ่ได้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
หัวมากหัวมากหัวมากแค่นั้นค่ะหัวมาก
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้นะครับบอสก็ได้อนุญาตแล้วนะครับหลังจากสี่ทุ่มนะครับหลังจากสี่ทุ่มหลังจากสี่ทุ่มก็ให้ทีม เจ โอ วัน เจ โอ ทู สามารถถ่ายเวทีลงได้เลยนะครับผมผู้ใดที่มาเห็นคลิปนี้หลังจากที่ผมเอาลงได้แล้วเอาลงแล้วนะครับบอสได้อนุญาตแล้วนะครับหลังจากสี่ทุ่มนะครับบอสสามารถบอสบอกว่าสามารถถ่ายคลิปเวทีลงให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศได้รับชมกันได้เลยนะครับผม
ให้ทุกคนเตรียมตัวด้วยค่ะเด้อที่ว่าจองสาวน้อยเป็น
พี่น้องเบื้องปีนี้อลังการครับอลังการแบบเบ้ยที่สุดคักว่าพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ไฟ สาม ดี อ่าแล้วก็หลายๆอย่างนะครับโอ้โหพี่น้องเบิ่งยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเบิ่งเถาะปีนี้เพิ่นลงทุนหลายขนาดใดจอ แอล อี ดี นี่แทบจะบ่มีฉากเลยนะครับแทบจะบ่มีฉากเลยบ่แม่นว่าแทบนะครับบ่มีฉากเลยล่ะครับเป็นจอ แอล อี ดี ล้วนนะครับเป็นจอ แอล อี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีฉากอยู่ข้างบนน้อยนึงนะครับจะเป็นมีฉากอยู่ข้างบนนิดนึงนะพี่น้องนี่เป็นเหมือนหัวอ่ากันดั้มบ่
สุดยอดมากค่ะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยหลายคนนะครับก็ลุ้นนะครับฉากสิเป็นยังไงนี่
ฉาก
มาแล้วพี่น้องฉากมาแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
เจอกันค่ะช่องบอสบิ๊กแคมแฟมิลี่ เจ โอ ทู เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ครับผมยืนเบิ่งผมเห็นเมื่อวานผมมาฮอดเมื่อวานตีหนึ่งอึ้งเลยนะพี่น้องสุดยอดแฮงนะครับผมทั้งไฟนะครับทั้งไฟทั้งแสงนะครับทั้งฉาก แอล อี ดี นะครับโอ้ยเหมือนอ่าคอนเสิร์ตน้องๆโอเวอร์โค้ดน้องๆอ่าบิ๊กเมาน์เทนเลยนะพี่น้อง
เบิ่งเอาค่ะว่าบ่อยากบรรยายหรอกค่ะให้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบ่มีคำเว้า
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องตัดสินนะครับความยิ่งใหญ่อลังการ
เขาเรียกว่าสุดที่จะบรรยาย
สุดยอด
เว้าบ่ได้เนาะพ่อมาเบิ่งเองเนาะ
ปากว่าได้
เว้าบ่ได้อีหลีเด้ค่ะงึดอยู่เฮ็ดได้จั่งใดอะสุดยอดอีหลีบ่เคยเห็นบ่มีไผเคยเห็นใน
อรรถอรรถอรรถรสของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เวทีหมอลำวงใดมา
ใช่ครับ
ต้องชมเองถึงจะ
แมนครับ
ใช่ใช่ค่ะพ่อ
เริ่มแล้วครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเบิ่งไฟพี่น้องพูดนะ โอ้ยพูดนะพี่น้อง เบิ่งต่อพี่น้องสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมสม ที่หลายคนรอคอยนะครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องเห็นฉากแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับกลุ่มปิดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผม บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเอาพุ่นนะ บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอย่าลืมนะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในเด้อ ครับผม
คลิปนี้ช่องพ่อสุดท้ายก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ